วันนี้อยู่กับ FrenchW ที่ BUGABOO2TALK ครับ
ฉันดีใจที่เธอมีความสุข กว่าตอนที่เรายังรักกัน ยิ้มเธอ จึงสดใสในอ้อมกอดเขา ฉันดีใจที่ได้เคยรักเธอ รักแบบไม่มีเงื่อนไขใด ฉันคง ได้แต่เก็บความคิดถึงเอาไว้ลึกสุดหัวใจ
เย้ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจาก FrenchW นะครับกับเพลงมากกว่าบอกเลยว่าเพลงนี้นะครับจะมีความพิเศษยังไงแล้วก็น่าติดตามยังไงเดี๋ยวตามไปร่วมพูดคุยพร้อมๆกันต้อนรับ FrenchW ครั
สวัสดีครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บอกเลยว่าเจอกันกี่ครั้งก็หล่อขึ้นทุกครั้งเลย
โอ้ พี่กันน้ำมาเหมือนกันครับ เจอกันกี่ครั้งก็น่ารักขึ้นทุกครั้งเลย ทีมงานด้วยนะเนี่ย
ผัดกันฉีดยาไปเลยต้องบอกว่าเราก็มีโอกาสสัมภาษณ์กันไปในหลายซิงเกิลแล้วตอนนี้ก็เป็นซิงเกิลที่7แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ ซิงเกิลที่7แล้วครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก่อนจะไปพูดกันถึงตัวซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ FrenchW กันนะครับกับเพลงมากกว่าเดี๋ยวเรามีเกมสนุกสนุกมาให้
ครับผม
FrenchW เล่นกันด้วย
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ซึ่งก็คือเกมอีโมจิทายเพลง โอเคคำแรกง่ายมากหนึ่งพยางค์
ว่าวครับ
ถูก
เมลอน
เอ้ย
อันนี้ง่ายไป อันนี้ง่ายไป
ก็ให้เริ่มง่ายๆก่อน
อ๋อ เริ่มง่ายๆก่อน
โอเคสองพยางค์
อ้าวเอาละ
สองพยางค์เป็นเพลง
วันหนึ่ง
ชื่อเพลงเป็น
แสงและ
ภาษาอังกฤษชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษสองพยางค์ไม่ซันไม่ซันเป็นวัน
ซัน เดวัน
สองพยางค์อันนี้สองพยางค์เหมือนกันนี่ทำอะไร
เขียน เขียน เขียนไข เขียน
ไม่ใช่ อีกคำหนึ่งที่ไม่ใช่คำว่าเขียน
จับ จดจำ
อันนี้ง่าย
ยาพิษ
แล้ว สองพยางค์
อาวุธ
อันนี้เอามีดมาแล้วก็
มีด หั่น
แบบนี้แบบนี้
กรีด
ใบมาเป็นเพลงของคู่จิ้นที่ดังๆ
กีดกัน
สามพยางค์
ซ่อนไม่หา
อุ้ยเก่งวะตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้อันนี้
ผมผ่าน day one มาอะไรอะไรก็ได้
อันนี้สามพยางค์เหมือนกันเป็น ที่อุ้ยจะไม่ใช่ไหมนี่เลิศเก่งสามพยางค์
Hot to hot โอ้โห ขวามือนี่ดอก
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็น
เนี่ย
แบบ ดัง
กลิ่นดอกไม้
มีสามพยางค์ง่ายอันเนี้ย
ร
มา
ถของเล่น
ละ
ของเล่น
คำนี้บอกว่าทีมงานตอบยากมากตอนแรกมันยากตรงไหน อันนี้ก็ค่อนข้างยากนิดหนึ่งสามพยางค์
สมองใช่ป่ะ
ไม่ใช่ตัวออกแบบนี้แบบเขาเอาไว้ทำอะไรแต่ขอเอาไว้
ตะขอครับ เกี่ยว
มาละคำแรกมาละ
กันไหม
เก่งมากคำนี้ยากมากอันนี้ค่อนข้าง
รถไฟบนฟ้า
สรุปไม่ต้องใบใกล้ตัว ห้าพยางค์
โทรศัพท์ เครื่องเก่าเหรอ อ๋อ
โอเค
เอาปากกามาวง
ถูกเลิศแทบไม่ต้องใบ้อะ
ดอกไม้ที่รอฝน
แล้วใครบอกว่ามันยากเขาจะตอบได้ไหม
เธอคือกาแฟในยามเช้า
ไม่มีอันไหนตอบไม่ได้เลยนะตอนเนี้ย ง่ายมากอันนี้แบบนี้เลย
สามแล้ว
ของแกเองอ่ะ3 2ไม่ต้องนับ
อ๋อ มากกว่าเหรอครับ อันนี้มันเครื่องหมายเพลย์อะ ทำไมใช่เครื่องหมายมากกว่า
เอาแบบใกล้เคียงอีโมจิไม่มี เล่นเกมสนุกๆกันไปแล้วสนุกไหม
สนุกครับ
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเพลงมากกว่ากันไปแล้วเดี๋ยวให้พูดถึงอ่ะตัวเพลงของเรากันหน่อยดีกว่าว่าที่มาที่ไปแรงบันดาลใจเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับผม ครับเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบเขียน ขึ้นมาจากเรื่องราวที่แบบพอเราย้อนไปดูความสัมพันธ์ในอดีตอย่างเงี้ยและเห็นว่าแฟนเก่าความรักเก่าของเราเนี่ยเหมือนกับเขามีความสุขมากกว่าตอนที่อยู่กับเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็ยินดีด้วยเราดีใจด้วยแต่ว่าเหมือนกับลึกๆก็คิดว่าทำไมไม่ใช่เราอะตอนนั้น
ก็เลยเป็นออกมาเป็นเพลงมากกว่าในความหมายของเราก็คือเป็น
ใช่ครับใช่ครับ
ใช้ชื่อเพลงมากกว่าเนี่ย
อือฮึ
เราสื่อยังไง
ฉันดีใจที่เธอมีความสุขมากกว่าตอนที่เรายังรักกัน
แล้วตอนนี้พูดถึงตัวซิงเกิลเนี้ยมันมาเป็นซิงเกิลที่7แล้วของเราแสดงว่ามันก็ต้องมีความพิเศษหรือว่ามีความแตกต่างจากซิงเกิลก่อนๆยังไงบ้าง
ครับ เพลงนี้ใส่ความแบบลูกเล่นเข้าไปแบบร้องยากขึ้น เรียบดนตรีที่มันมีความยากขึ้นนิดนึง ใส่ความร็อกเข้าไปใส่อารมณ์เข้าไปมากขึ้นเพราะว่ารู้สึกว่าเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงที่เศร้าที่สุดแล้วที่เขียนมาครับ เพราะเป็นความเศร้าแบบรู้สึกว่าความเศร้ามันมีหลายเฉดหลายมุมเนาะแต่ว่าเพลงนี้มันเป็นความเศร้าในมุมที่แบบ มันต้องยิ้มทั้งน้ำตามันแบบมันต้องดีใจในวันที่จริงๆข้างในแล้วเราแบบเรากำลังทุกข์อยู่อะคือมันไม่เหมือนแบบการเศร้าที่แบบโอเคฉันร้องไห้มาเนี่ยแหละฉันเศร้าคืออันนี้มันก็เศร้าแหละแต่ว่าแบบเศร้าที่สุดคือแบบเศร้าแต่ต้องทำเหมือนว่าเรากำลังโอเคเรากำลังดีใจกับเขาใช่ใช่ใช่
ยังมีความสุข ยินดีกับแกด้วย ก็เลยออกมาเป็นเพลงในอีกมุมมองของเพลงเศร้าก็เลยเป็นมากกว่า
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเพลงนี้เรายังเขียนเพลงเองไหมทำเพลงเองไหมเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่ครับก็ยังเขียนทำเพลงเองหมดแล้วก็ทำเพลงนี้ produce กับน้องน้องวายเป็นมือคีย์บอร์ดที่เล่นที่ไปทัวร์ด้วยกันเนี่ยครับก็รู้สึกว่าอยากเอาความแบบความดิบๆความแบบเมื่อก่อนตอนที่เราทำซิงเกิลแรกเงี้ยก็คือเหมือนกับเขียนด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองแบบไม่ได้คิดอะไรมากเขียนด้วยความรู้สึกล้วนๆอะไรเงี้ยก็เพลงนี้ก็น่าจะเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงที่แบบรู้สึกว่าเขียนด้วยความรู้สึกล้วนๆเลย
ซึ่งหลายๆเพลงที่เราปล่อยออกมาก็กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากเรามีคาดหวังไหมสำหรับตัวซิงเกิลนี้ของเรา
จริงๆหยุด ซิงเกิลนี้หยุดคาดหวัง ไม่เคยคาดหวังเลยเพราะ ว่ารู้สึกว่าสุดท้ายอ่ะเหมือนกับพอเป็นปล่อยเพลงมาเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเพลงมันจะทำงานหรือไม่ทำงานกับคนฟังอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่เรา control ไม่ได้ละแต่ว่าสิ่งที่เรา control ได้คือเรา
ตอนทำ
ผลิตผลงานออกมาให้มันดีที่สุดที่เรามีความสุขมากที่สุดที่เรารู้สึกว่ามันสื่อสารได้ตรงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นยังไงก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วแต่ฟ้ากำหนด <laughs> ว่าแบบจะออกมาเป็นยังไงอย่างเงี้ยครับ
แต่บอกเลยว่าที่ฟังไปก็คือเพราะมาก
ขอบคุณมากครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานคุณภาพของเฟนเลย
ขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้ครับให้พูดถึงตัว music วิดีโอหน่อยดีกว่า เห็นว่าได้น้องปูนมาเล่น music วิดีโอด้วย เรามีส่วนร่วมยังไงไหมสำหรับการทำตัว music วิดีโอ
เพลงนี้ก็ได้ ทีม Trasher มาทำตัว music วิดีโอแล้วเราก็ร่วมกันออกไอเดียกันเนี่ยครับว่าแบบเอ้ยเราจะทำเรื่องราวยังไงอะไรมาเป็นยังไง แล้วก็ พอเห็นตอนแรกที่เขาส่งนักแสดงมาก็มีปูนแล้วก็น้องแพรวที่เป็นนางเอก แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยตั้งแต่วันแรกที่เหมือนกับเขา present มารู้สึกว่าแบบเคมีสองคนนี้แบบ
มันเข้ากัน
ตรงกันอะไรเงี้ยแล้วพอออกมาจริงๆก็รู้สึกว่าเขาเคมีเขาตรงกันมากเลยนะ แล้วก็สามารถสื่อสารออกมาได้แบบได้ตรงอารมณ์ที่เราอยากที่จะสื่อสารออกไปครับก็เป็นอีก
ที่เราอยากได้
MV ที่ชอบ
แล้วอย่างตัว music วิดีโอที่เราพูดไปเนี่ย เรามีส่วนอื่นไหมที่เรารู้สึกว่ามันยากมันง่ายหรือว่ามันติดขัดตรงไหนมีไหมในการทำเพลงนี้
รู้สึกว่าเพลงนี้ ความ challenge ของมันอยู่ที่การร้อง
อืมก็จะไปหนักที่เรื่องร้อง
หลักๆอยู่ที่การร้องใช่ครับอยู่หลักๆอยู่ที่การร้อง เพราะว่าเป็นช่องเสียงที่แบบอย่างตอนท่อน bridge อย่างเงี้ยสูงมากแล้วก็สูงน่าจะสูงที่สุดแล้วที่เคยร้องมานะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนกับมันท้าทายตัวเราตอนอัดดีอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไปร้องสดด้วยว่าแบบต้องร้องให้ถึงนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยเป็นช่วงร้องก็จะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่า
ใช่ครับ
ค่อนข้างยาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วอย่างตัวของซิงเกิลเพลงเนี่ยครับเราอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆไหม moment ที่อยู่เดียวกับเพลง
เพลงนี้ น่าจะฝากสำหรับใครที่เหมือนกับยัง
Move on ไม่ได้เนาะ
อาจจะไม่ใช่ move on ไม่ได้แต่ว่าเหมือนกับอาจจะเคย ไม่อาจจะตั้งใจหรืออาจจะเผลอไปเจอ แฟนเก่าก็อาจจะมีแบบกลับไปมีความรักครั้งใหม่แล้วอาจจะมี ไปทำตามความฝันของเขาไปได้ในเดินในสายอาชีพในความฝันที่เขาอยากเป็นอะไรเงี้ย อาจจะยินดีกับเขาแล้วก็ ลึกๆอาจจะเก็บไว้ในใจว่าแบบเฮ้ยทำไมคนคนนั้นไม่ได้เป็นเรายังเก็บความคิดถึงของเขากับความคิดถึงที่มีให้กับเขาอยู่ไว้ในใจลึกๆในใจอย่างเงี้ยครับก็ถ้าเคยมีความรู้สึกแบบนั้นเนาะถ้าเคยมี moment ที่แบบเคยแบบเผลอกลับไปเจอ
เรื่องราวเก่าๆ
รูปวันเก่าเรื่องราวเก่าๆก็ลองเข้ามาฟังเพลงนี้ได้ครับเผื่ออาจจะ relate อาจจะเห็นภาพตัวเองในวันนั้น
ซึ่งนอกจากตัวซิงเกิลนี้ก็ปล่อยออกมาให้แฟนๆฟังกันแล้ว
ครับ
ตอนนี้เรายังมี plan อย่างอื่นไหมสำหรับการทำเพลงหรือว่าช่วงนี้กำลังทำอะไรอยู่
ช่วงนี้เหรอครับจริงๆช่วงเอาส่วนทำเพลงอะเป็นทำเพลงอยู่แล้ว แล้วก็น่าจะเร็วๆนี้ก็น่าจะได้ฟังอัลบั้ม
อืม
เต็มๆแล้วก็ตอนนี้เป็นก็ทำคอนเสิร์ตด้วยไปทืำเป็นคล้ายๆเป็นโปรโมเตอร์จริงๆปลายปีนี้ก็มี
อ ม
festival เล็กๆอบอุ่นอบอุ่น ที่จะเหมือนกับ เชิญพวกศิลปินที่เราชื่นชอบตอนนี้เรามี9ศิลปิน3วันแล้วก็เป็น festival เล็กๆประมาณ2,000 คน เป็นแบบอบอุ่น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 อย่างเงี้ยครับชื่อเป็นชื่องานว่า
ใช่ค่ะ
Snowville เป็นหมู่บ้านหิมะ
อืม
เล็กๆ อยู่ที่ Fortune Town ศิลปินตอนนี้เรามี 9 คนมี 4 Eve มี Pixie มี พี่อิงค์วรันธร The Toys มีนูนิว มีAtlas พี่เป๊กผลิตโชค
ไม่เล็กละ
Polycat แล้วก็เบลวลิสลา 9 คน
อืม ก็แต่ละคนก็ถือว่า ไม่เล็กแล้วนะ
คือเหมือนกับเฟนรู้สึกว่าแบบ ศิลปินที่มาก็คือเป็นแบบเป็นศิลปิน top top ที่เราชอบที่เป็นชอบฟังติดตามผลงานอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเราอะไปเที่ยว festival ไปเที่ยว festival แบบหลาย ๆ ที่อย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแบบคนเยอะจังเลยแบบพลุ่งพล่านมากอะไรเงี้ยเราอยากจัด festival ที่แบบอบอุ่นอบอุ่นแค่ 2,000 คน ในพื้นที่ที่แบบเหมือนรู้สึกว่ากลับไปบ้านทำเป็นบรรยากาศแบบหมู่บ้านหิมะคล้ายๆแบบยุโรป
อืม
คล้ายๆแบบเป็นแบบเทศกาลคริสต์มาสยุโรปอะไรเงี้ยครับแล้วก็มานั่งฟังเพลง อยู่ใกล้ๆกับศิลปินคนโปรดของเราอะไรอย่างงี้แล้วก็ชิลๆกลางคืนช่วงตอนนั้นวันที่จัดนะ26-28 ธันวาคม
อืมก็เป็นปลายปีพอดี
ใช่ครับปลายปีพอดี
ช่วงคริสต์มาสด้วย
ช่วงคริสต์มาสครับ ใช่ใช่
อืมก็เรียกว่ายังไงก็ต้องฝากแฟนๆเนาะ
ครับผม
เข้าไปติดตามด้วยสำหรับงานนี้ใครที่สนใจก็
ครับ
รอกันได้เลย
ได้ครับ ใช่ครับ
อืม
ได้ครับ
เดี๋ยวให้ฝากผลงานเพลงนี้กันหน่อยดีกว่าแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามของเราด้วย
ครับผม ก็ฝากเพลงมากกว่าด้วยนะครับ ถ้าใครยัง ลืมแฟนเก่าไม่ได้ หรือเผลอไปเจอ moment บาง moment กับแฟนเก่าเนี่ยแล้วทำให้นึกถึงเขาขึ้นมาอีกทีก็ฝากเพลงนี้ด้วยครับ เพลงมากกว่าดู MV ได้แล้ววันนี้ที่ YouTube ของ TeroMusic แล้วก็สามารถฟังเพลงนี้ได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลยนะครับผม
ยังไงนะครับก็ต้องฝากเพลงใหม่ล่าสุดของ FrenchW กันด้วยนะครับกับเพลงมากกว่านะครับใครที่ชอบฟังเพลงเศร้าเพลงอกหักหรือว่าใครยัง
ครับผม
move on ไม่ได้แนะนำเพลงนี้เลยไปฟังกันเยอะๆด้วยยังไงนะครับครั้งหน้าจะเป็นใครหรือว่าเป็นศิลปินคนไหนมาร่วมพูดคุยกันติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage และก็ Instagram BUGABOO.TV วันนี้พวกเราทุกคนต้องขอตัวลากันไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ